ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เฮ้ย <laughs> มันไม่ตามมา เยี่ยมไปเลย <laughs> ยิงพยองนักนะ ฉันจะกลับมาฆ่าแกทีหลังในไม่ช้านี้ เอ๊ะ ฮะ เออ ฟึม อะ เอ๊ะ <laughs> ไอเหี้ยอ้วน เจอมีดสปาร์ต้าใหญ่เท่าควาย ยาวสี่สิบเมตรของกูหน่อย ฮ่าฮ่า ฟึม เออฮ่า ฟึบฟึบฟึม วิเอออะอะเออ เฮ้อหนูดื้อกับป๋าทำไมป๋าเลยต้องตีหนูด้วยมีดทำครัวยาวสี่สิบเมตรสั้นหน่อยอะเออเอิมผมผิดไปแล้วครับฟืบอะเออหมื่นล้านที่ต้องการครับได้โปรดรับไว้ด้วยฮ่าหืมแค่นี้เหรอวะอะเออนั่นเป็นทั้งหมดที่ผมมีแล้วครับหมดเนื้อหมดตัวแล้วจริงๆฮึวิแกน่าจะรู้ดีนะเอ๊ะอะเออฮึว่าฉันไม่ได้ถามถึงเรื่องเงินเอ๊ะฮะเออพูดแล้วจ้ะพูดแล้วลูกคนโตของตระกูลเจ้าเป็นคนขอให้ฉันเข้ามาบริหารบริษัทการขายส่วนนี้เจ้าจุนเจียเข้ามาคุมเออแล้วก็เขาบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าถ้าเสี่ยวเกอร์มาเก็บหนี้ให้มาบอกกับเขาทันทีเขาจะกลับมาที่สำนักงานขายแห่งนี้อืมฉันได้ยินเรื่องของบุตรชายทั้งสามของตระกูลเจ้าแห่งเจียเฉิงอย่าเข้าไปยุ่งจะดีกว่าเจ้าเจียรี่คิดจะซื้อใจนายแต่แรกแล้วอืมหืมไม่แปลกใจว่าทำไมชอบทำดีกับฉัน ฟืบเออเธอช่วยฉันวิเคราะห์สถานการณ์ของตระกูลเจ้าได้ดีมากอืมหลังจากนั้นฟึม หลังจากเดินทางมายังเจียเฉิงเพื่อรับตำแหน่งบริหารบริษัทอสังหาลิงหลงต่อจากเจ้าเจียรังเราก็พบว่ามีหนี้ติดอยู่ สองพัน ล้านฟืบเมียวเมียวอืมง่ายมากเจ้าซื่อจงใจทำให้การเงินของบริษัทมีปัญหาด้วยหนี้สินและบริษัทหลิงหลงถอดถอนกองทุนเรื่องการก่อสร้างของหวงเจี้ยนจู้ดังนั้นเจ้าเจียรี่เลยสั่งให้หงเฟยหวงหาโอกาสที่จะขายหมู่บ้านนั้นออกไป พี่ใหญ่คนโตกับคนที่สี่ร่วมมือกันเพื่อกำจัดพี่คนที่สองเจ้าเจียรังงั้นสินะแสดงว่าเจ้าพวกนี้ไม่ถูกกันอย่างนั้นเหรอสงครามทางเครือญาติฟึบอืมตอนนี้เจ้าเจียรังสูญเสียหุ้นในธุรกิจของตระกูลรวมถึงเสียสิทธิ์ในการสืบทอดไปแล้วนี่เป็นกลยุทธ์ยืมมือคนอื่นฆ่าที่สมบูรณ์แบบมากฟึบอืมเออยังไงนายเองก็ระวังตัวด้วยนะเอ๊ะอืมอืมเออทำไมอืมอย่างแรกเลยนายกำลังเข้าไปแทรกกลางสงครามระหว่างพวกเขาถ้าพวกเขาพลาดขึ้นมาอาจจะตกเป็นเป้าถูกกำจัดซึ่งมันอันตรายต่อนายด้วยเออถ้าฉันทำตัวเป็นกลางล่ะฟืบฮึอืมเว้นแต่เธอจะเลิกยุ่งเกี่ยวกับตระกูลเจ้าเลิกยุ่งกับเจียซิน เจียซินก็จะปลอดภัยไปด้วยอ่ะอืมเออฮึฟืบอ่ะฮะ ไปกันเถอะเออเก็บหนี้สำเร็จแล้วไปกินข้าวเย็นกันฟึม